กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePretty Derby โดยคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวตู้กาชาตู้ใหม่นะครับผมนะที่จะเข้ามาต่อจากตู้ของบิโนบูบงนะครับผมนั่นก็คือตู้เซตนี้ครับ อ่าตู้ของ Biwa Hayahide ครับผมและก็การ์ดเบจิโนปาม่าครับผมนะโดยการ์ดใบนี้ครับผมรวมถึงมาด้วยนะครับนะจะเข้ามาในวันที่ สิบเอ็ด ครับผมตอนตีห้าเวลาของไทยเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ สนใจครับผมในส่วนของตู้กาชาตู้นี้ครับผมเก่งหรือไม่นะครับผมเอาไปใช้งานอะไรบ้างครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ แต่ทุกท่านก็อย่าลืมนะครับผมนะตู้ของน้องอ่าพิตาซันแบ็กครับผมที่เป็นการ support และก็ตัวของอ่าสโตโนไดมอนด์ครับผมก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับนะรวมถึงสองม้าที่กำลังเข้ามาใหม่ครับผมก็คือตัวของน้องเทโอแดงนะครับผมแล้วก็แบ็กวินขาวครับสองตัวนี้กำลังจะเข้ามาแล้วนะดังนั้นอย่าลืมเก็บเพชรด้วยนะครับนะเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าตัวของ Biwa Hayahide ครับผมทำอะไรได้บ้างนะและใช้งานได้จริงแค่ไหนมาเริ่มกันเลยครับโดยอย่างแรกเราขอเริ่มต้นที่ตัวของตัวม้าก่อนนะครับ อ่ะอย่างแรกครับผมนะ Biwa Hayahide ครับต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือสาวม้าใส่แว่นตัวแรกของเรานะครับผมในเกมนะครับวงเล็บผมไม่เอาแอร์คอนดอร์พาซ่านะอันนั้นก็น้องแกใส่หน้ากากนะครับนะ อ่ะ Biwa ครับผม Hayahide ครับผมเป็นม้าประเภทไหนนั้นมาดูกันเลยครับโดยอย่างแรกครับผมตัวของ Biwa เนี่ยจะเป็นม้าที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้งานในส่วนของสนามหญ้าอีกแล้วครับนะโดยมีจุดเด่นครับผมหลักๆเลยก็คือสไตล์การวิ่งนะครับผมนะที่หนักไปทางสายวิ่งนำนะครับผมนะอ่า นะครับผมนะสายวิ่งนำเป็นหนักครับผมนะสายวิ่งนำของน้องแกนี่คือระดับ A เลยนะครับผมนะในการเพจก็ถือว่าโอเคเลย ในส่วนของสนามครับผมน้องแกจะแข่งทั้งหมดสามสนามครับผมก็คือสนามไม้นะครับผมสนามกลางและก็สนามไกลนะครับนะในส่วนของตัว Biwa Hayahide ครับผมนะเอาจริงก็เป็นมาที่สามารถใช้งานครับผมในส่วนของสนามไกลได้ดีนะเพราะว่า skill recovery ในส่วนของ stamina น้องแกคือเยอะมากนะครับผมนะคือกะว่าใช้วิ่งสนามไกลแบบชิวๆเลยก็ว่าได้ครับในส่วนของตัวโบนัสครับผมขอตัวบิวะนะครับผมนะก็จะไปทางสายของอ่าลูกไฟนะครับผมแล้วก็อ่าความรู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเย็ดเค สายนี่คือแบบ สุดๆเลยครับนะในส่วนของโบนัสนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ของตัวน้องบิวะกันดีกว่านะครับผมนะ Biwa Hayahide ครับเมื่อเราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับผมของการแข่งขันสนามครับผมนะช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมนะหลังจากที่อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายหรือเลยโค้งออกมานิดนึงนะครับผมนะหากเราครับผมนะอยู่ในตำแหน่งนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมนะตรงส่วนนี้จะทำการเร่ง speed ขึ้นมาครับทำให้ตัว skill ของตัวบิวะเนี่ยค่อนข้างจะถือว่าเล่นง่ายนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยก็แค่เล่นในส่วนของสายวิ่งนำครับผมเพราะปกติน้องแกก็อยู่แถวหน้าอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยพอโพสในส่วนของโค้งนะครับผมนะอยู่ช่วงโค้งหรือเป็นโค้งสุดท้ายอ่าหรือหลุดในส่วนของโค้งสุดท้ายมานิดนึงนะครับผมนะน้องแกก็สามารถเล่น speed ได้ทำให้ตัวของบิวะครับผมเหมาะมากกับการเอาไปใช้งานในส่วนของสายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันนะครับนะ แข่งจริงก็แข่งได้นะ เพราะว่า skill ก็ถือว่าใช้งานไม่ยากครับ ส่วนความแรง skill ครับผมก็จะอยู่ที่ target speed อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับผมนะก็ถือว่าอ่ะก็ถือว่าใช้ได้ครับผมแรงอยู่นะ อ่ะโอเคครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ต่างๆของตัวบิวะครับผมที่เขาให้มากันดีกว่านะครับ อย่างแรกครับผมนะก็คือ โอ้แม่เจ้า <laughs> skill มีแต่ skill สาย recovery ครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวก skill ที่เป็นอ่ะสายสนามไกลครับผมนะเป็นการไอ้นี้ครับผมช่วงกลางสนามนะครับผมนะก็จะเร่งในส่วนของ stamina ฟื้นฟูขึ้นมานะครับนะแล้วก็เป็นในส่วนของสายวิ่งนำครับผมนะเป็นในส่วนของ stamina keep อันนี้ก็เป็นในส่วนของสายวิ่งนำนะครับผมนะเอาไปใช้ในการ recovery เช่นเดียวกันครับก็เรียกว่าหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการ recovery ทั้งนั้นเลยครับ อ่ะมาดูในส่วนของ skill ปลดล็อกกันดีกว่าครับผมนะอย่างแรกก็เป็น skill เพิ่มในส่วนของ speed ครับนะตอนที่เราอยู่ในหลู่ของลู่หิ่งนะครับผมนะที่ หก กับที่ แปด ครับอ่ะต่อมาครับผมนะก็เป็นในส่วนของ skill สายวิ่งนำนะครับผมนะเป็น skill recovery ครับผมนะของสายวิ่งนำก็เป็น skill พัฒนาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ต่อด้วย skill ดาครับผมนะเป็นในส่วนของอ่าพวกสายวิ่งนำนะครับผมนะแล้วก็มีอะไรบ้างแล้วก็เป็นพวก skill สายระยะไกลครับผมนะเป็นการ random สาย stamina ครับผมก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวของบิวะนะครับผมนะค่อนข้างจะมีแต่พวก skill ที่หนักไปทาง อ่า สาย recovery ครับผมเต็มไปหมดเลยครับนะเรียกว่าค่อนข้างจะห่วยนิดๆหน่อยๆเลยก็ว่าได้นะในส่วนของตัวบิวะนะโอ้โห skill นี่คือสุดๆเลยครับ มาดูในส่วนของอ่า ไอ้นี่ดีกว่าครับผมมาดูในส่วนของสนามแข่งกันดีกว่านะครับผมบิวะครับผมเริ่มต้นนะครับผมสามสนามแรกครับผมนะจะเป็นสนามไม้นะครับผมนะสนามไม้หมดเลยครับนี่ไม้นะครับผมเริ่มต้นก็จูเนียก็ไม้แล้วนะครับผมนะแล้วก็มาในส่วนของสนามแรกก็เป็นไม้อีกนะโอ้โหเรียกว่าสองสนามแรกนี่คือ ถ้าเกิดเราไม่มีการปรับในส่วนของไม้เป็น A หรือไม่ก็ B นะครับผมนะมีโอกาสสูงครับที่จะแตกกันเยอะพอสมควร นะ อ่ะแต่ตัวของน้องแกครับผมก็ขอแค่ให้ผ่านครับผมในส่วนของติด top อันดับห้านะครับนะอันนี้ก็พอจะถูพอไถกันได้บ้างนะครับนะดังนั้นตัวช่วงแรกครับผมอันนี้ก็พยายามนิดนึงก็แล้วกันนะในส่วนของตัวบีวะนะ และจะได้ครับผมตัวบีวะก็จะเข้าสู่ในส่วนของสนามกลางนะครับผมนะสนามกลางกับสนามไกลกันยาวๆเลย ดังนั้นตัวของบีวะต้องมีการเร่งในส่วนของ stamina ครับผมนะช่วงต้นถึงระดับหนึ่งเลยไม่งั้นอาจจะถือโอกาสแพ้ได้นะครับนะดังนั้นช่วงต้นนะครับผมนะก็พยายามทนทนนิดนึงครับผมนะหากพลาดหากผ่านในส่วนของสนามไม้ได้ครับผมนะก็ถือว่าพอไหวอยู่นะครับผมนะหลังจากนั้นก็ไปเร่งในส่วนของค่า stamina ครับผมเพื่อเตรียมลุยในส่วนของสนามกลางกับสนามไกลแทนได้เลยนะครับก็สำหรับตัวของบีวะก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะดังนั้นครับผมด้วย skill ที่ใช้งานง่ายครับผมนะใช้งานง่ายแล้วก็เป็นในส่วนของตัวที่เอาวิ่งในส่วนของสนามไกลครับผมนะถ้าเกิดใครชอบก็โอ้ยก็จัดไปครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ข้ามๆก็ไม่เสียหายอะไรครับผมสำหรับตัวของดอฟ Biwa Hayahide นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ทีนี้เราไปดูในส่วนของการ์ด support ที่เข้ามาในตู้นี้กันดีกว่านะ support ครับผมเมจิโรปาบ้าครับนะเป็นการ์ดสายลูกไฟเด็กครับผมนะที่เข้ามาและแน่นอนครับผมเป็นการ์ดสายวิ่งหนีครับผมหรือไม่ก็คือ front runner ครับเป็น front runner ที่ใช้งานครับผมนะค่อนข้างจะถือว่ายากอยู่พอสมควรเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งเป็น step ของสายลูกไฟครับผมซึ่งไม่ค่อยจะนิยมในการใช้งานช่วงนี้อยู่พอสมควรปลดเต็มครับผมนะก็มีในส่วนของค่า specialist ครับผมที่ถือว่าสูงใช้ได้นะอยู่ที่ หกสิบห้านะมีค่าในส่วนของบวกลูกครับผมอยู่ที่ สามสิบห้านะครับผมอ่าปรับอารมณ์อยู่ที่ สี่สิบนะแล้วก็มีในส่วนของเกรดเริ่มต้นครับผมรวมๆแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเพียงแต่อย่างที่บอกไปครับมันคือการ์ดสายลูกไฟนะครับผมมันคือการ์ดสายลูกไฟที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะและแน่นอนครับผมบวกกับเป็นสายวิ่งหนีครับผมนะหรือ front runner เองยิ่งทำให้การ์ดใบนี้ยิ่งไม่น่าใช้เข้าไปใหญ่ครับนะ skill ที่ได้มาครับผมก็เป็น skill ดีๆเหมือนกันนะของสายวิ่งหนีนะแต่อย่างที่บอกไปครับว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเลย อืม อ่ะโอเคครับผมรวมๆเดี๋ยวสังเกตเลยจะมี skill สายวิ่งอ่าพวกสนามไกลนะครับนะแล้วก็พวก skill ประตูนะครับผมนะของสายอ่าวิ่งหนีกันเพียบเลยนะดังนั้นสำหรับตัวของอ่าเบจิโรปาบ้าครับนะที่เป็นการ์ดในส่วนของ support รอบนี้ก็ถือว่าข้ามๆได้กับข้ามๆไปครับนะ มาต่อครับผมอีกต่อมาก็คือตัวของอิคุโนนิตัสนะครับผมนะก็เป็นการ์ด เอส อาร์ ที่เข้ามาในตู้นี้แบบเดียวกันเรามาดูในส่วนของ stat ต่างๆของตัวน้องอิคุโนกันดีกว่านะครับนะ อิคุโนะครับผมหลักๆเลยครับผมนะหากปลดในส่วนของเลเวลสี่สิบห้าแล้วเนี่ยจะมีในส่วนของโบนัสลุกอยู่ที่ ยี่สิบห้า ครับผมโบนัสเอฟเฟกในการฝึก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มในส่วนของวิช่วงต้น สามสิบ นะครับผมเลโบนัสอยู่ที่ ห้า แฟนคลับอยู่ที่ ห้า ครับผมในส่วนของค่า specialist ครับผมอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับนะแล้วก็เศษเริ่มต้นครับผมอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับแล้วก็มี skill point บวกหนึ่งครับเอาจริงต้องบอกว่าตัวของอีคิโนดิตัสเนี่ยคือค่อนข้างจะถือว่าดีเลยนะเสียอย่างเดียวครับผมก็คือในส่วนของค่า specialist ที่ถือว่าต่ำมากครับผมอยู่ที่ สามสิบห้า เองครับนะค่อนข้างจะถือว่าไม่น่าใช้งานเท่าไหร่เลยครับ สามสิบห้า นี่คือถือว่าน้อยมากนะดังนั้นเนี่ยทำให้การจะใช้งานการ์ดใบนี้ค่อนข้างจะถือว่าปั้นยากนะมาดูส่วนของ skill ต่างๆครับผมออกมานิดนึงนะครับนะในส่วนของ skill เนี่ยจะเป็นในส่วนของสนามกลางนะครับผมนะเป็นที่ตั้งนะครับนะแล้วก็เป็น skill สายวิ่งแทรกด้วยนะครับนะดังนั้นสำหรับการ์ดใบนี้ครับผมแล้วก็มีพวก debuff เต็มไปหมดเลยนะก็เหมาะการเอาไปใช้ในส่วนของพวกมาร์ debuff ต่างๆเอาไปใช้งานได้นะครับนี่ skill debuff นี่คือเพียบเลยนะ ก็หลักๆจริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะใส่มาเพื่อเอาแค่ debuff ครับผมเอาไปใช้งานมากกว่าแต่ถ้าเกิดในเรื่องของการเอามาใช้ในเรื่องของการปรับ stack ไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ครับสำหรับการ์ดใบนี้นะ อ่ะก็โอเคครับผมจบลงไปเพียงเท่านี้ครับในส่วนของรีวิวตู้กาชาตู้ใหม่ครับผมที่เข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับนะถามว่าน่าสนใจไหมก็ต้องบอกว่าตัวม้าน่าสนใจนะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบครับนะเพราะว่าอยากให้ทุกท่านเก็บเพชรครับผมเพื่อไปรอกดในส่วนของตู้คิตะกันดีกว่าเพราะว่าคิตะใกล้มาแล้ววันที่สิบหกกรกฎาคมนี้เองนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะอวยนะครับผมสาวแว่นครับผมนะโอเค Biwa Hayahide ครับผมเอาเป็นม้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครจะเอาเป็นม้าในส่วนของการแข่งขันนะครับผมบอกเลยว่าเหนื่อยนะเพราะว่า skill ของน้องแกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Recovery มากกว่าถ้าเกิดเราต้องต้องหาเนี่ยก็ต้องไปหาการ์ด skill ครับผมที่ใช้ในเรื่องของสนามไกลนะครับผมนะเอามาใช้เองหรือไม่ก็เป็นสายวิ่งน้ำครับคือเราต้องไปหาในส่วนของการ์ดที่เป็น skill หนีวิ่งอ่ะเอามาใช้แทนเพราะว่าตัวน้องแกมีแต่ skill Recovery ครับผมนะแทบจะเรียกว่าอ่าวิ่งอย่างเดียวอะนะ อ่ะประมาณนี้ครับผมก็บ๊ายบายนะครับทุกคนหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยวันนี้ผมHotspringCatขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ